พี่ครับ
ครับ
ทำไมวันนี้ขนลุก
นั่นน่ะสิ แปลกๆเหมือนมีพลังงานบางอย่าง
พี่ พี่เอาเจ้าที่มาด้วยเหรอ
<laughs> นั่นน่ะสิ
พี่พาเจ้าที่หรือผีบ้านผีเรือนมาด้วยปะ
<laughs> เดี๋ยวรู้กัน <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่หนู
เออ เฮ้ยขนลุกจริงๆวันเนี้ย
<laughs> วันนี้มาแปลกวันนี้มาแปลก
มีอะไรสิงหลังพี่อยู่ไหมครับ
<laughs>
I believe I can fly.
พี่อ๋อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยแขกรับเชิญ
วันนี้ให้เกียรติมาร่วมแจม
ฮะไม่มีอะไรทำเลยมานั่งเล่นครับ
<laughs> อ่ะวันนี้ยังไงคุณหนู
สีฟ้าครับวันนี้สีฟ้าฮะวันนี้สีฟ้า
ใช่
ACUSTIKA นะครับคือชื่อแบรนด์จริงๆก็จะเป็น
ใช่
ACUSTIKA Audio นะฮะ
ใช่แต่ว่านิยมเรียกสั้นๆว่า
ก็
ACUSTIKA
ใช่ใช่อย่างที่เคยกล่าวไปหลายๆคลิปแล้วว่าค่ายนี้เขาโด่งดังมาแรกเริ่มด้วย
ครับ
DSP
ใช่
นะฮะเป็นคนที่เอา DSP เข้ามาในบ้านเราแล้วโด่งดังยอดขายถล่มทลาย
เป็น ใช่
จนทุกวันนี้ DSP เป็นที่ยอมรับไปทั่วประเทศละ
แล้วก็ต้องถือว่าเป็นตำนาน
ใช
นะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดถึง
่
DSP นี่ต้องคนมีกระตังถึงจะซื้อหามาเล่นนะ
ใช่ แต่เขาก็ไม่ได้มีแค่ DSP นะฮะรายสินค้าเขามีเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Head Unit จะจอ2ดินจะ Android
นี่ เรียกว่าตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำมีให้เลือกสรร
ใช่แต่ว่าก็จะออกมาในลายที่ค่อนข้างราคาย่อมเยานะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างของค่าย ACUSTIKA นี่จะออกมาในแนวทางที่คุ้มราคา
ใช่
นะฮะย่อมเยาแน่นอนนะฮะ
ใช่
อย่างตัวที่เอามาทดสอบนะฮะ unbox กันในวันนี้เนี่ยก็เป็นลำโพงแยกชิ้น
ครับ แยกชิ้น
นะครับ เป็น ACUSTIKA ในชื่อรุ่น
AK BP 65C
นะครับ
ก็เป็น component นะฮะ
C นี่ก็คือ component แยกชิ้นนะฮะ
component AK ก็คือ ACUSTIKA นะครับ BP ก็เป็นชื่ออนุกรมเขา
ใช่ เชื่อผมเมื่อก่อนดูหน้าตาจากลำโพงแยกชิ้นแบบนี้ หน้าตาดูดีทุกอย่างดูดีเนี่ย ผมเชื่อว่าราคาขายกันอยู่ที่ระดับ 5-6,000 บาทแน่ๆนะแต่บอกเลยอันนี้ไม่ใช่
ใช่ ถูกกว่านั้น
ไม่รู้ครึ่งหนึ่งหรือเปล่า
นั่นแหละสิ
นะครับ
เพราะนั้นก็จะตอบโจทย์สำหรับท่านนักเล่นที่เพิ่งซื้อรถมาใหม่
ใช่
และอยากจะอัปเกรดเปลี่ยนลำโพงเดิมติดลบ
แล้วจะบอกเลยว่าเสียงไม่ขี้เหร่เพราะว่าผมก็ติดตั้งมาค่อนข้างเยอะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ดึงอยากได้งบ
ครับ
จำกัดก็คืองบต่ำเลยอะแต่ว่าเฮ้ยไม่ใช่แบบว่าอะไรก็ได้เสียงห่วยๆอย่างเงี้ย
ใช่ คือเปิดแค่ดังงั้นไม่ใช่
ใช่ใช่เพราะว่าคุณภาพวัสดุที่เขาเลือกมา การ match ของอุปกรณ์ ไม่ธรรมดาครับเสียงออกมาฟังสบาย
หลายคนบอกมีด้วยเหรอของดีราคาถูกต้องอย่าลืมว่า ACUSTIKA เนี่ย
เขาก็ทำแบบนั้นมาตลอด
ยอดสั่งผลิต ยอดสั่งผลิตเขาเยอะนะเขาไม่ได้ขายเฉพาะบ้านเราอย่างเดียวนะครับขายทั่ว
เผลอๆเขาสั่งกันทีหลักหมื่นคู่เพราะฉะนั้นราคาต้นทุนเขาสามารถที่จะมาขาย
แน่นอน ใช่
ราคาแบบนี้ให้พวกเราได้
ถูกต้อง
นะฮะมันถือว่าเป็นระบบธุรกิจยุคใหม่แล้วซึ่งไม่ใช่แบบว่าเอา product มาแล้วก็บวกบวกบวกหลายๆร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมาขาย
ถูก
นะฮะณวันนี้โซเชียลมีเดียออนไลน์อะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นพ่อค้าผู้นำเข้า trader importer ปรับตัวทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นยุคที่ผู้บริโภคมีต้องบอกว่ามี
ครับ ใช่
benefit มากๆนะฮะ
ใช่
ลำโพงระดับราคา 2,000 3,000 บาทนี่สามารถที่คุณภาพเสียงฟังสบายๆแล้ว
เสียงดีได้
และตัวนี้บอกด้วยแหลมแหลมไม่ใช่แหลมแบบพอบอกลำโพง
ครับ
2-3,000 บาทแล้วแหลม
แบบ
เฟี้ยวเป็ดเข้าหูนี่ไม่ใช่เลยฟังสบายมากนะครับ
ถูกต้องถูกต้องอ่ะ เราลองมาดูกันก่อน เริ่มจาก
นะ
ตัวแรก woofer
วูฟเฟอร์ครับวูฟเฟอร์
midrange เส้นผ่าศูนย์กลาง 6.5 นิ้วนะครับกรวยเป็นกระดาษ
แค่ นี่กรวยกระดาษแล้วก็
กรวยกระดาษนะครับ coat ด้วย
coat ด้านหน้านะครับเคลือบด้วยผิวเหมือนแนว
เหมือนพ่นทราย ครับ
ดูคล้ายกระดาษทราย
คล้ายๆแบบนั้นแล้วก็
นะฮะก็คือลด resonance นั่นแหละ แทนที่จะเป็นผิวมันก็จะมี resonance อยู่ที่ผิว
ใช่ phase plug อลูมิเนียมอีกแล้วครับท่าน
จริงป่ะ
จริงเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
เป็น fix ด้วยนะเป็น phase plug จริงเป็น
fix
phase plug แท้ๆนะครับไม่ใช่ขยับตามกรวย
ใช่ ใช่ ถูก ขอบลำโพงก็เป็นยางบิวทิลก็ถือว่า คุณภาพดี
คืองานความสวยงามผมว่า
กินขาด
ก็โอเคเลย
นะครับ
นะถ้าจะหาลำโพงระดับราคานี้แล้วใส่ใจในเรื่องของความสวยงามด้วย แทบจะไม่มี
ใช่
นะฮะ
แล้วก็ voice coil เป็น ASV ขนาด 1 นิ้วแน่นอนทวงกำลังขับได้สูงนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็แม่เหล็กลำโพงก็เป็นเฟอร์ไลท์
ครับ
นะครับ อันนี้ตัววูฟเฟอร์แล้วก็ด้านหลังนะฮะอย่างที่บอกก็มีปลอกหุ้มป้องกัน
ไม่ใช่ขี้ไก่ว่าถูกๆแล้วจะไม่มีอะไรปลอกหุ้มนะนี่ก็คือมียางหุ้มเรียบร้อยนะครับ
น่ มีปลอกหุ้ม สวยงามแล้วป้องกันไม่ให้มันไปถูเข้ากับ
กันความชื้นกันทุกอย่างได้นะฮะ
ตัวถงตัวถังอะไรพวกนี้ นะครับ ตัวแรก
โอ้ phase plug phase plug
เจ๋งเจ๋ง นี่
tweeter ครับพี่
tweeter เป็น Mylar dome ใช่ไหมครับเดี๋ยวขอดูขนาดกันนะ
เขาเขียนว่าเป็น 28 มิล
28 มิลใหญ่กว่าปกติ
Mylar dome Mylar half dome tweeter
ครับแล้วก็ขอบนะฮะถ้าดูนะมันจะมีขอบยกบ่าเนี่ยเห็นไหม
ก็จะเพิ่มช่วงชักอีกนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นน่าจะลงความถี่ย่านต่ำลงมาได้อีกพอสมควร
ช่วงชักอีกนิดนึง ถูกต้องถูกต้องนะฮะและนี่ก็เป็นในมือนี่คือกล่อง
เพราะ จุดตัด crossover เขาบอกว่า 3,500 3.5K นะฮะที่ 12 dB เพราะที่ 12 dB ดังนั้น Twitter น่าจะลงไปได้ต่ำกว่านั้นพอสมควร
ใช่
อาจจะ 2K ทำได้
ใช่
เพราะฉะนั้นโอเค
แต่ก็ไม่เพิ่มภาระมากนักก็เลยตัดสัก
ครับ
3K นะฮะความไวเท่าไหร่เอ่ย 84 dB ก็ควรจะต้องใช้กับ
84
Amplify
ถ้ามีแอมด้วยจะแจ๋วมากนะครับคือ
จะแจ๋วมาก Frequency Response ล่ะ 88ถึง20,000
คือรุ่นนี้ไม่ใช่เป็นลำโพงที่เอาไปใส่รถแล้วไม่มี sub แล้ว
ครับ
คาดหวังว่าจะมีเบสเยอะ
ถูก
ไม่ใช่ละเพราะเขา frequency response เขาอยู่แถวแถว80 80 กว่า เพราะฉะนั้นก็จะเป็น เบสช่วงแบบ kick bass ได้นะฮะแต่ว่าพวก
ใช่พวกหัวโน้ตอะไรพวกนั้น
เบสย่านต่ำๆนุ่มๆ ลึกๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยจะบางไปหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ควรจะมีซับวูเฟอร์หรือว่า
ครับ
bass box เข้าไปเสริมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น
ครับ
system ที่บางคันมี6คูณ9อยู่ด้านหลังอะไรเงี้ย
ก็พอได้นะพอได้พอได้
ก็พอได้พอได้ นะฮะ
ครับ
แม่
อืม
full range กำลังขับ เขาบอกว่าได้ถึง 150 วัตต์
ใช่ อืม
RMS
อืมไม่เก๊นะเนี่ยไม่เก๊เลย
นะฮะ ก็ ถ้าเขียนอย่างนี้แปลว่าน่าจะเป็น 75 ต่อข้าง
ใช่ ต่อข้างประมาณนั้น
นะ 75 วัตต์ RMS ต่อข้าง
ครับ ไงครับพี่อ๋อย
เฮ้ยผมสงสัยมานานเรื่องลำโพงไอ้วูฟเฟอร์เนี่ยฮะ
สวยงาม ครับ
อ่ะ
คืออย่างไอ้ วัสดุนี่พอรู้บ้างนะฮะ
ครับ
แต่ไอ้ dust cap เนี่ย
อืม
ทำไมบางยี่ห้อเป็นนูน
อ่า
บางยี่ห้อก็เว้าลง
ครับ
ฮะ
บางยี่ห้อเป็น face plug
เป็นเปิดปลั๊ก
อ่า
มันต่างกันยังไงมันให้ผลลัพธ์ยังไงให้คุณภาพเสียงยังไงบ้างครับตรงนี้อยากรู้ครับ
ครับ
โอ้ยนี่ผมว่าเล่ายาวเลยนะ แต่เราเอา
ใช่เอา
อืมเอา
สั้น
สั้นๆ
สั้นๆสั้นๆนะฮะ
ๆสั้นๆ
ครับ
สำหรับในคลิปนี้เราจะอธิบายให้สั้นๆคำว่า
ฮะ
dust cap ของพี่เนี่ย
ฮะ
มันไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่มันก็จะเป็นแบบโค้งอันนี้มัน
อันนี้มันจะเป็น
เป็นเฟดปลั๊ก
face plug นะฮะ
ฮะ
เป็น
แต่
ฮะ
เฟดปลั๊ก
dust cap ก็จะเป็นพวกที่มันเป็นโดมโค้งๆ
อืม
อ่า
แล้วก็จะขยับตามกรวย
ใช่
นะฮะ พวกนั้นชื่อมันก็บอกแล้วว่า
กันฝุ่นกันฝุ่นใช่วัตถุประสงค์ตรงนั้น
กันฝุ่น มันทำมาแค่กันฝุ่นลงไปใน
ครับ
ทำไมบางอันโค้งบางอันเว้าลงฮะ
voice coil ไอ้ท่านจริงๆเป็นเรื่องของ cosmetic มากกว่า
ใช่
อื
นะฮะมากกว่า
เพราะผลในเรื่องของทางด้านเสียงจะไม่เยอะครับพี่มันจะไม่เหมือนเฟดปลั๊ก
ม ครับ
คือตัวที่โค้งลงเนี่ยอาจจะด้วยทฤษฎีเนี่ยน่าจะดีกว่า
อืม ดีกว่า
นะฮะเพราะว่ามันทำให้ point source มัน
มันเว้าลงไปแล้วก็ไปรวม
เว้าลงไปอยู่ด้านล่าง ไปรวมกันอยู่ที่จุดเดียว
อยู่ด้านล่าง ใช่
ครับ
ครับ
ด้วยทฤษฎีน่าจะดีกว่าที่เป็นโดมขึ้นมา
อื
อืม
แต่ว่าในแง่ของการกันฝุ่นเหมือนกัน
ม
เหมือนกันเหมือนกัน
นะฮะ ว่าจริงๆ ถ้าการออกแบบดีไซน์จริงๆ face plug เนี่ย
มันจะดีกว่า
จะได้เปรียบจะได้เปรียบ
น่าจะดีกว่า นะฮะ
แล้วคุณภาพเสียง
อันนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะพี่เพราะจริงๆคุณภาพเสียงขึ้นอยู่กับปัจจัยของ
ส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะ
เยอะแยะเลยคุณภาพของ
โครงสร้างว่าจะเป็นกรวยไว้คอย
อืม
voice coil ชนิดของ voice coil การทนความร้อนแม่เหล็ก
แม่เหล็กลำโพง อะไรพวกนี้ นะฮะ
เยอะแยะ อันนั้นคือทุกอย่างมันมีผลกับเสียงหมดเพียงแต่
อ๋อครับ
ครับ
ว่าเราดูแต่หน้าตาเราก็แค่คาดเดา
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
อย่าง system เนี้ยพี่ว่าแนวเสียงจะออกมาเป็นแนวไหน
ใช่ก็ถ้าดูจากโครงสร้างแบบพื้นฐานเนี่ย
อย่าง Tweeter Mylar โอเคมันก็คงจะได้แหลมค่อนข้างจะ
อ่า ได้แหลม แล้วก็ไม่จัดจ้าน
กุ้งกริ้ง แต่ว่าอาจจะไม่ถึงกับจัดจ้านนะฮะ
ไม่จัดจ้าน
แล้วก็ตัววูฟเฟอร์เป็นแบบนี้เนื่องจากกรวยกระดาษก็ได้ความหนาอุ่น
ตัวเบส อุ่น
นิดนึงนะฮะ
แล้วก็ไม่แข็งมากนัก
ใช่ไม่กระด้าง
ประมาณนั้น ครับ
นะฮะ อันนี้ก็คือ
แต่ phase plug มันก็จะช่วยในแง่ของการรวมความถี่แล้วยิงเข้ามาในจุดนั่งฟังได้ดี
ในแง่ของโฟกัส phase plug จะ
โฟกัสเสียงจะได้เปรียบ
ชัดเจนกว่าเรื่องโฟกัสขนาดของตัวชิ้นดนตรีมันจะแบบว่าโฟกัสออกมาได้มีรูปมีทรงมากกว่า
ครับ ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
นะฮะ แต่ passive ตัวนี้ก็จะเป็น passive แบบว่าต้องบอกว่าถ้าเปิดข้างในมาดูก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบ standard พื้นฐานเลย
พื้นฐานนะฮะ
อย่าไปหวังว่าข้างในมันจะหูแน่นอัดด้วยวัสดุอุปกรณ์มันอาจจะมีอุปกรณ์แค่
ก็มี นะฮะ
2 ชิ้นเอง
ใช่
นะมี C ตัวหนึ่ง R ตัวหนึ่งเพื่อจะตัดเสียงแหลม
ไว้กันไม่ให้ความถี่ต่ำล้ำขึ้นไปที่เสียงแหลม
นะฮะ ใช่เขากันมันเป็นการกันไม่ให้เสียงแหลมเสียหายจากความถี่นะครับเพราะฉะนั้นก็
เท่านั้นเอง ถูก ครับ
อย่างนี้ผมว่าดีอย่างหนึ่งคือกลุ่มที่ไปเล่น Active ก็โยน passive ทิ้งไปเลยได้ไม่ต้องมาเสียดายว่าอุ้ย
ถอดทิ้งไปเลยใช่
passive แพง
ใช่ แล้วก็ต่อตรงเข้ากับ
นะครับ
DSP แล้วก็จูนเอาเลย
ใช่ใช่แล้วมันทำให้ system ประหยัดลงไปเยอะเพราะว่าราคา
ถูก
passive ก็จะโดนตัดทิ้งออกไป
ใช่
นะฮะ
ครับ ก็ถือว่าเป็น
ก็เป็นชุดลำโพงที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งนะครับก็
ลำโพงระดับเริ่มต้นที่ราคาไม่แพงแต่ว่าเสียงโอเค
ถ้าอยากจะแบบว่าเปลี่ยนแค่ OEM จากเดิมไม่ได้ยังอาจจะไม่ได้จะใส่แอมหรือ DSP อะไรเราก็แค่เปลี่ยนลำโพง
ใช่
ซึ่งโอเคตรงนี้เราบอกว่าใช้ได้เลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ไม่แพงแต่ออกแบบมาแพงเหมือนกันนะไปดูนะ
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ครับ